สวยแกเปิดกระจกอีกแล้ว
กระจกกระจกก็มีกระจกก็มี
แล้วหมุนกระจกอีกแล้ว
เปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วยเปิดไฟ
วนวนวน
ฉันต้องทำไงฉันต้องทำไง
เปิดไฟ
วนวนวนตรงนี้ก่อน
ฉันต้องทำไง
เปิดไฟ
วนแถวๆอุ้งมือ
อย่างนี้หรอ
เยอะๆเยอะๆเลย
ไม่เสียดาย
ไม่ใช้ไปเลยใช้กี่ปีก็ไม่หมดหรอกวันเนี้ย
หรอ
เออมันมันให้มาเยอะกึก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 
โอ้ยหายไปหมดเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
เอาเยอะๆเบบอก
<laughs>
เออไม่ต้องเยอะๆนี่อย่างนี้เลย
เยอะๆเออ
หรอ
เออ ใช่แล้วก็ไปตึกตึก
ตรงไหนตรงไหน
ตรงแบบว่า ช่วงแบบ นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม
อุ้ย
เห็นไหม
ว้าย
เห็นไหม
อ่ะสมมติข้างนี้ข้างนี้
นี่ มันคือแบบ นี่แหละ
เออซูล่า
ไม่ใช่
สวยสวยมาก
นี่แหละมันคือเคล็ดลับ
หรอ
ถ
สู
ก
อุ้ยฉันต้องไปซื้อป่ะ
วยสวยสวย
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยสองพัน
อารมณ์นั้น
อืม
อุ้ยทาลิปสีปากได้ด้วยหรอ
ใช่ก็เอาไว้ทาอย่างนี้ก็ได้ไง
ไหนยังไงปากจือ
นี่นี่
ปากจือหรอ
ถูกถูกช่วงช่วงนี้ไงนี่
ให้จือกว่าเดิม
จือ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 ให้ไปได้หน่อย
พอเราใช้อย่างนี้ใช่ไหม คือเงยหน้าหนึ่งจ้ะ นี่ไงช่วงช่วงตรง
ว้าย
ช่วงตรงนี้ไง
หรอ
ใช่หรือว่าวันไหนที่เราอยาก
แล้วมันติดแน่นไหม
มันก็ไม่แน่นหรอก
อ่ะ
แต่มันธรรมชาติไง
อ๋อ
ไม่หรือว่า
ที่บิลลี่ชอบเพราะว่าบิลลี่ชอบจือปาก
ใช่หรือว่าวันไหนที่เราแบบ อยากไปอยากไปออกกำลังกายอย่างนี้แต่เราก็อยากให้แบบว่าอุ๊ยเหมือนออก
ทำไม ดูสุขภาพ
ดูดูสดชื่นเป็นพิเศษอะ
ดู healthy
เออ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 
ช่วงไหนรู้ป่ะที่แบบเวลาคนออกกำลังกายแล้วมันจะ
เออตรงไหนตรงไหน
อืม
มีแบบอะไรวิงวิง
เออ
ช่วงนี้จ้ะ ช่วงนี้ ตรงนี้ มัน
ว้า
มันก็จะมีความแบบ
ย
โกลอะไรขึ้นมาตรงนี้ไง
โกอะไรโกอะไร
อ๋อ มันดูเหมือนเหงื่อเหงื่อออกออกกำลังกายเยอะ
ใช่ใช่มันดูแบบสดชื่น
มันดูเป็นเงือก เออ
เห็นไหมตรงนี้
อ่าอุ้ยฉันไปซื้อดีกว่า
เออ ไปซื้อไปซื้อซื้อหน่อยอันเนี้ย
สองพันหรอ
ใช่
ฉันมี voucher พอดี
ใช้ใช้ได้นานมากโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ฉันว่าหมดอายุก่อนอะ
อันนี้พี่โซได้สองอย่างแล้วตอนนี้
แกอย่าเลื่อนขึ้นไปเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันลงไม่ได
หมดอายุก่อนเนี่ย
้ แกมันใช้เป็นลิปบาล์มได้ไหมแกเล่าสิ
ไม่มันเอาไว้แบบว่าจุดตกกระทบแสงเฉยๆลิปบาล์มไม่ได้มันมันไม่ได้เป็นลิป
เอาหรอ
แต่มันเป็นตัวแบบ
วายสวยมาก
เพิ่มการเพิ่มการรับแสงไงการกระจายแสงไงเห็นไหม
เออ บิลลี่ชอบเห็นไหมล่ะเพราะว่าเพราะว่าชอบจือปาก
เออเออเออ ใช้เป็นไหมเนี่ย ใช้เป็นไหมเนี่ย
บิลลี่ชอบจือปากเพราะบิลลี่ก็เลยชอบแล้ว
ใช้เป็นไหมเนี่ย
นี่ไง
วนวนวน
มันทำให้ตรงนี้บึน
วนวนวน
วนวนวน
ขึ้นมาแบบไม่ต้องจือ
แล้วก็บึกบึกตรงนี้ตึกตึกเออเบาเบาเบาๆนี่ต้องบอกว่าแบบต้องเบามือนะเพราะว่ามันเป็นเนื้อบาล์มใช่ไหมแล้วหน้าเรามันเป็นแป้งเป็นรองพื้นอะไรเงี้ยเราจะต้องแท็บให้มันอยู่กับที่เท่านั้นนะอย่าไปขูด
ทำไม เออ เออ แล้วนี่วาวยัง
วาวแล้วนะ
หรือบิลลี่ทำไม่ถูก
วาวแล้วนะ
แต่ทาที่แก้มแต่ปากจือ
เออ
งงไปหมด
เห็นไหมล่ะ
Okay.
งงไปหมด
ปากมันจืออยู่
อะไรอยู่ อะไร
ปากจืออ๋อปาก
แล้ว
วะนั่น
จือแล้วปากจือแล้ว
ปากมันจืออยู่แล้ว
เออเออ